สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้พบกับครูเติ้ลอีกแล้วนะครับในรายวิชา คณิตศาสตร์นะครับวันนี้จะมาในเรื่องของการหารนะครับ จากใบงานแรกนะครับที่ครูเติ้ล ให้ไปนะครับจะเป็นในเรื่องของการหารยาวนะครับวันนี้นะครับครูเติ้ลนะครับจะมาแสดงวิธีการทำการหารยาวให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งข้อนะครับ ในข้อที่1นี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูนะครับในข้อที่1นะครับ 1247 นะครับ หาร 5 นะครับ ในที่นี้นะครับตัวตั้งก็คือ 1247 นะครับ หารด้วย 5 นะครับ เริ่มจากหารตัวแรกนะครับตัวที่1นะครับ5หาร1ได้ไหมครับ5น้อย1น้อยกว่า5นะครับ ใส่0ไว้ด้านบนนะครับหลังจากนั้นเรานำเลข1ไปรวมกับเลข2นะครับเป็น12นะครับทีนี้ มากกว่าตัวหารแล้วเรามาดูกันสิว่า5คูณอะไรแล้วได้12นะครับ จากสูตรคูณที่ครูต้นให้ไปเลยนะครับ5 1 5 5 2 10 5 3 15นะครับ5 2 10ครับ ใส่เลข2ไว้ด้านบนนะครับใส่ผลคูณนะครับไว้ด้านล่างนะครับหลังจากนั้นเราทำใหม่นะครับนำ12กับ10มาลบกันนะครับ เหลือ2ชักเลข4ลงมานะครับด้านล่างนะครับทีนี้เป็น24เราก็ดูกันต่อสิว่า5คูณอะไรแล้วได้24นะครับ จากสูตรคูณนะครับ5อะไรครับ5 5 4 20นะครับใส่4ไว้ด้านบนนะครับ ใส่ผลคูณนะครับ20ให้ตรงกับเลข24นะครับหลังจากนั้นเรานำ24กับ20มาลบกันนะครับ24ลบ20เหลือ4นะครับ เหลือ4ต่อไปนะครับ ดึงเลข7ลงมานะครับดึงเลข7ลงมา เป็น47นะครับ5นะครับคูณอะไร แล้วได้ใกล้เคียงที่47มากที่สุดนะครับ ดูสูตรคูณนะครับ ที่ครูเติ้ลให้ไป59นะครับ59 45นะครับใส่ ตัวที่คูณนะครับไว้ด้านบนเลข7นะครับ ใส่ผลคูณนะครับใส่ผลคูณ45นะครับ47ลบ45เหลือ เหลือ2นะครับข้อนี้ ถือว่าเป็นเศษนะครับนำคำตอบนะครับก็คือเลขสีชมพูนะครับด้านบนนะครับเป็นตัวคำตอบ แล้วก็ผลลบนะครับ ก็คือเป็นเศษนะครับ ข้อนี้ตอบ249เศษ2นะครับ อันนี้ก็คืออีกใบงานหนึ่งครับที่ครูเติ้ลให้ไปนะครับคือเป็นในเรื่องของการ หารสั้นนะครับ มาดูกันนะครับว่า หารสั้นนะครับวิธีทำนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ข้อ 1 เหมือนกันนะครับข้อที่1นะครับ มาดูกันเลยนะครับในข้อที่1นะครับ ในข้อนี้นะครับ ตัวตั้งคือ257นะครับส่วนตัวหารคือเลข2นะครับ มาดูกันทีละตัวนะครับเวลาหารทีละตัวนะครับ2กับ2นะครับ2คูณอะไรแล้วได้2มีไหมครับ จากสูตรคูณที่ครูเติ้ลให้ไปเลยนะครับ2 1 2 1 2นะครับ ตัวถัดไปนะครับเลข5ครับ2คูณอะไร แล้วได้5มีไหมครับ2 1 2 2 2 4 2 3 6ตัวนี้มันเกินนะครับเพราะฉะนั้น2 2 2 4ใช่ไหมครับ2 2 4เหลือเศษ1ใช่ไหมครับ เราก็เอามารวมกับ เลข10เลข7นะครับเป็น17นะครับ2คูณอะไรแล้วได้17มีไหมครับ2 8 16นะครับ2คูณ8แล้วได้16 16กับ17ใช่ไหมครับ17ลบ16มันก็จะเหลือ เศษ1นะครับให้นักเรียนเขียนเศษไว้ด้วยนะครับ ข้อนี้จะเป็นเศษนะครับ คำตอบของเราก็คือนะครับ128นะครับเศษ1นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธี การหารสั้นนะครับ ง่ายๆนะครับ เมื่อนักเรียนนะครับทำเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมตรวจคำตอบอีกรอบนะครับ ให้ทบทวนคำตอบอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับสำหรับ ครูเติ้ลนะครับก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันนะครับเปิดเทอมนะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ